ใครจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก นะครับ
เรียนท่าน นายนิรัตน์ โอบอ้อมรักษาราชการแทนนายอำเภอละแม หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาตัวแทนภาคเอกชนและคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน ทุกท่าน กับผมนายธนกิจจันทร์กลั่นปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงขอขอบพระคุณท่านท่านรักษาการแทนนายอำเภอละแมเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้การสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนโยบายสำคัญ ในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีโดยได้กำหนดให้ทุกจังหวัดมีการคิกออฟครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น จังหวัดชุมพรโดยศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร ได้ดำเนินการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุด ซึ่งจากการบูรณา บูรณาการทุกภาคส่วนดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังและต่อเนื่องในทุกระดับใช้รถใช้ถนนทุกกลุ่มโดยมีกลุ่มเป้าหมาย ลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนร้อยละห้าสิบภายในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหรือ สิบสอง คนต่อแสนต่อหนึ่งแสนประชากรซึ่งเมื่อพิจารณาจากข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในระบบ e-report ของศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดชุมพรสามปีย้อนหลังคือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พบว่าการสวมหมวกนิรภัยเป็นวาระสำคัญโดยต้องระดมสรรพกำลังและขอความร่วมมือทุกภาคส่วนในอำเภอละแม ร่วมกันสร้างกระแสการรับรู้และเกิดการตระหนักในการให้ความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่โดย โดยสารรถจักรยานยนต์จึงกำหนดให้มีการดำเนินการภายใต้การรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มอัตราการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน พศ สองห้าหกห้า เป็นต้นไป โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มการรับรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวมหมวกนิรภัย สอง เพิ่มอัตราการสวมหมวกนิรภัยสำหรับใช้รถจักรยานยนต์ สาม ลดอัตราการบาดเจ็บที่ศีรษะและการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ สี่ สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนได้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด สำหรับกิจกรรมพิธีปล่อยขบวนรณรงค์ในวันนี้อำเภอละแมมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรละแมจำนวนห้าคันมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรยี่สิบคันโรงเรียนละแมวิทยา ยี่สิบคันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องถิ่นละยี่สิบคันและภาคเอกชนโดยโดยอีกเจ็ดอำเภอได้ดำเนินการคิกออฟในวันและเวลาเดียวกันโดยอย่างพร้อมเพรียง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย
เรียนคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอละแม หัวหน้าส่วนราชการ และภาคีเครือข่ายรพสอำเภอละแมทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ ปัจจุบันอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากพฤติกรรมของผู้ใช้รถ ใช้ถนนที่ไม่ถูกต้องนะครับทำให้คนไทยเสียชีวิตในแต่ละปีเป็นจำนวนมากแม้รัฐบาลจะกำหนดนโยบายออกมาเพื่อป้องกันควบคุมอุบัติเหตุแต่จำนวนผู้บาดเจ็บเสียชีวิตกลับเพิ่มทวีอย่างรุนแรงเรื่อยๆนะครับจากอุบัติเหตุจราจรส่วนใหญ่เกิดจากผู้ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะมีพฤติกรรมการไม่สวมหมวกนิรภัยทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างการตระหนักรับรู้สร้างวัฒนธรรม ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของประชาชนนักเรียนนักศึกษาจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการ การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดทั้งปีโดยมุ่งสร้างจิตสำนึกให้เกิดขึ้นให้ทุกคนรู้สึกว่าการสวมหมวกนิรภัยการขับขี่ที่ปลอดภัยเป็นสิ่งที่ต้องทำและเป็นหน้าที่เพื่อลดการบาดเจ็บเสียชีวิตดีกว่าต้องทำเพราะเป็นการบังคับใช้ตามกฎหมาย ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณ ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนส่วนราชการสถาบันการศึกษานักเรียนนิสิตและภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ที่ทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้บัดนี้ ได้เวลาเป็นสมควรแล้วกับผมขอเปิดกิจกรรมการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
สำหรับผมก็ขอใช้เสียงไว้แค่นี้นะครับผิดพลาด ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ
จังหวัดชุมพร บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่และห้ามใช้ ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ บทลงโทษหากฝ่าฝืนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ สี่ร้อย บาท ผู้โดยไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จังหวัดชุมพรบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สำหรับยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย นิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ บทลงโทษหากฝ่าฝืนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ สี่ร้อย บาท ผู้โดยสาร สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน หมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศลงโทษหากฝ่าฝืนขับขี่รถจักรยานจังหวัดชุมพร บาท ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร หมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จังหวัดชุมพรบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จังหวัดชุมพรบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ บทลงโทษหากฝ่าฝืนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ สี่ร้อย บาท ผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ แปดร้อย บาท ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จังหวัดชุมพร บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัยภัยปรับ แปดร้อย บาท ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จังหวัดชุมพรบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง สำหรับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ บทลงโทษหากฝ่าฝืนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ สี่ร้อย บาท ผู้ สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ โดยสารรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ แปดร้อย บาท ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพร ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยปรับ สี่ร้อย บาท ผู้โดยสารรถจักรยานหมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อำนวยการความ